ตอนที่1เงาแห่งฝ่าเท้า ในค่ำคืนที่เงียบงันของร่างกายมนุษย์ ขณะที่หัวใจเต้นเป็นจังหวะสงบ สายลับนิ้วมือ ฟาลังโก ลอบเดินทางผ่านเส้นเอ็นและกล้ามเนื้อ มุ่งหน้าสู่ดินแดนล่างสุดของอาณาจักร ฝ่าเท้า ฝ่าเท้าเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและความลับ ถูกปกครองโดยท่านบารอนแคลเคเนียส กระดูกส้นเท้าผู้เคร่งขรึม และกลุ่มขุนพลฝ่าเท้าที่ประกอบด้วยกระดูกเล็กๆ อย่างคิวบอย นาวิคูล่า และเมตาทาซัลส์ ฟาลังโกแอบซ่อนตัวอยู่หลังเส้นเอ็นเอ็นร้อยหวาย รอจังหวะที่ทหารเฝ้าประตูหลับ ก่อนจะส่งข้อความลับจากกษัตริย์กะโหลกว่า เงาแห่งการอักเสบกำลังลุกลามมาถึงปลายเท้า หากฝ่าเท้าทรุด อาณาจักรจะล้มทั้งร่าง บารอนแคลเคเนียส รับสารด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เรารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนทุกครั้งที่มนุษย์เดินเร็วเกินไป ข้าจะเรียกประชุมเหล่ากระดูกฝ่าเท้าในทันที ฟาลังโครพยักหน้าก่อนจะหายตัวไปในเงามืดอีกครั้ง ในอีกฟากหนึ่งของร่างกาย กองทัพกระดูกสันหลังเริ่มเคลื่อนพลผ่านเส้นประสาทสู่จุดเชื่อมต่อสำคัญ ขณะที่เจ้าผิงแขนขวากำลังเตรียมอุปกรณ์สัมผัสเพื่อสื่อสารกับโลกภายนอก การรวมพลังของโครงสร้างชีวิตเริ่มต้นขึ้นแล้ว
ตอนที่2สภาใต้แรงกด ณ ใต้พื้นผิวร่างกายมนุษย์ ที่ซ่อนอยู่ใต้แรงกดของทุกย่างก้าว มีห้องประชุมลับที่สร้างจากเส้นเอ็นและเยื่อหุ้มข้อ สภาฝ่าเท้าที่ไม่เคยเปิดเผยต่อสายตาใคร บารอนแคลเคเนียส กระดูกส้นเท้าผู้เคร่งขรึม นั่งอยู่บนแท่นหินมาเบิลที่สร้างจากแคลเซียมบริสุทธิ์ รอบตัวเขาคือเหล่าขุนพลฝ่าเท้า เลดี้คูบอย กระดูกทรงลูกบาศก์ผู้เฉียบแหลม เซอร์นาวิคูล่า นักวางแผนผู้รอบรู้เรื่องแรงกระแทก The Metatarsal Five กลุ่มกระดูกยาวผู้ควบคุมการทรงตัว เสียงของบารอนแคลเคเนียสก้องกังวานในห้องประชุม เงาแห่งการอักเสบกำลังคืบคลานมาถึงเราแล้ว หากฝ่าเท้าทรุด อาณาจักรทั้งหมดจะล้มลง เลดี้คูบอยลุกขึ้นอย่างสง่างาม ข้าเสนอให้เราส่งสัญญาณเตือนขึ้นไปยังข้อเข่าและสะโพก ให้เตรียมรับแรงกระแทกที่กำลังจะเกิดขึ้น จากการเดินเร็วเกินไปของมนุษย์ เซอร์นาวิคูล่าขมวดคิ้วกระดุ แต่หากเราส่งสัญญาณผิดจังหวะ อาจทำให้มนุษย์สะดุดล้ม และนั่นจะเป็นหายนะ เสียงกระซิบจากมุมห้องดังขึ้น สายลับนิ้วมือฟาลังโกปรากฏตัวอีกครั้งจากเงามืด ข้าสามารถหลอบส่งสัญญาณผ่านปลายประสาทนิ้วเท้าโดยไม่ให้สมองรู้ตัว บารอนแคลเคเนียสพยักหน้าอย่างช้าๆ งั้นเราจะเริ่มปฏิบัติการปลายเท้าคืนนี้ ในขณะที่สภาฝ่าเท้ากำลังวางแผนลับ กองทัพกระดูกสันหลังก็เริ่มเคลื่อนพล ผ่านเส้นประสาทสู่ข้อเข่า และเจ้าหญิงแขนขวากำลังเตรียมอุปกรณ์สัมผัสเพื่อสื่อสารกับโลกภายนอก แต่ในเงามืดของข้อเท้า มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหว ไวรัสแห่งการอักเสบ เริ่มแทรกซึมเข้ามาอย่างเงียบงัน
ตอนที่ 3 เงาในข้อเท้า ห้องประชุมใต้ฝ่าเท้า เงียบงันอย่างผิดปกติ บารอนแคลคาเนียส ยืนอยู่กลางวงล้อมของเหล่ากระดูกฝ่าเท้า ดวงตาแคลเซียมของเขาจับจ้องไปยังแผนที่แรงกดที่เพิ่งถูกส่งมาจากสายลับฟางโก มีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในข้อเท้า แต่ไม่ใช่พวกเรา เลดี้คิวบอยขมวดคิ้วกระดูก ข้าได้ยินเสียงกระซิบจากเส้นเอ็น มันไม่ใช่เสียงของเรา มันคือสิ่งแปลกปลอม ทันใดนั้น เส้นเอ็นข้อเท้าสั่นไหวอย่างรุนแรง เงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวปรากฏขึ้นกลางห้องประชุม ข้าคืออินฟลมโมติส ไวรัสแห่งการอักเสบ เสียงของมันแหบพร่าและเต็มไปด้วยพิษ เซอร์นาวิกุล่าลุกขึ้นทันที เจ้าบุกรุกอาณาจักรแห่งโครงสร้างชีวิต เราจะไม่ยอมให้เจ้าแทรกซึม อินฟลมอติสหัวเราะเบาๆ ข้าไม่ต้องการอนุญาต ข้าแค่ต้องการรอยร้าว และพวกเจ้ากำลังให้มันแก่ข้า บารอนแคลคาเนียสทุบพื้นด้วยส้นเท้าอย่างแรง เรียกกองกำลังเมตาทาเซลปิดประตูข้อเท้าเดี๋ยวนี้ สายลับฟลังโกกระโดดขึ้นไปบนเส้นเอ็น ส่งสัญญาณฉุกเฉินไปยังกระดูกสันหลังและเจ้าหญิงแขนขวา ศัตรูปรากฏตัวแล้ว เริ่มปฏิบัติการฟื้นฟูทันที ในขณะที่ฝ่าเท้ากำลังเผชิญหน้ากับไวรัสตัวร้าย กองทัพกระดูกสันหลังกำลังเร่งเดินทางผ่านเส้นประสาท เจ้าหญิงแขนขวาเริ่มเตรียมอุปกรณ์สัมผัส เพื่อส่งสัญญาณไปยังโลกภายนอก เพื่อขอความช่วยเหลือจากมนุษย์ แต่การต่อสู้ครั้งนี้ต้องเริ่มจากภายใน ตอนที่ 4 พันธสัญญาแห่งโครงสร้าง เสียงสัญญาณฉุกเฉินจากสายลับแฟลงโกดังไปทั่วอาณาจักร กษัตริย์กะโหลก สกอลิอุส เร็กซ์ ลุกขึ้นจากบัลลังก์ศีรษะ ดวงตาเรืองแสงของพระองค์ จับจ้องไปยังแผนที่ร่างกายที่กำลังสั่นสะเทือน ถึงเวลาแล้วเราต้องรวมพลังของโครงสร้างทั้งหมด เสียงกลองกระดูกดังขึ้นจากทุกทิศ อัศวินกระดูกสันหลังนำกองทัพประสาทผ่านเส้นไขสันหลัง
ขุนพลซี่โครง ริบเบเล่ ขยายเกราะป้องกันรอบหัวใจและปอด เจ้าหญิงแขนขวา เลดี้ฮิวเมอรีนาและเจ้าชายแขนซ้าย Prince Radius เตรียมอุปกรณ์สัมผัสเพื่อสื่อสารกับโลกภายนอก นายพลขาขวา General Femur และแม่ทัพขาซ้าย Commander Tibia รวมพลกระดูกขาเพื่อเสริมแรงเดิน นักเวทสบา พาเทล่า เดอะเซียร์ร่ายมนต์ฟื้นฟูข้อเข่า สายลับนิ้วมือ แฟแลงโก ส่งสัญญาณลับไปยังปลายประสาทเท้า เสียงของกษัตริย์กะโหลกดังก้องไปทั่วอาณาจักร เราคือโครงสร้างแห่งชีวิต หากเรายืนหยัดร่วมกัน ไม่มีเงาใดจะกลืนเราได้ ทันใดนั้น แสงสีทองจากไขกระดูกเริ่มส่องสว่างทั่วร่างกาย มนุษย์รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ทำให้เขาหยุดเดิน และนั่งพักอย่างสงบ เงาแห่งการอักเสบเริ่มถอยห่าง อินฟลามอติสคำรามด้วยความเจ็บปวด พวกเจ้ารวมพลังกันได้อย่างไร ข้าอยู่ในรอยร้าวของพวกเจ้า เซอร์เวอร์ทิเบรตอบกลับอย่างหนักแน่น แต่รอยร้าวไม่ใช่จุดส่งหมาย มันคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา แสงแห่งโครงสร้างชีวิตส่องสว่างทั่วอาณาจักร นี่คือพันธสัญญาแห่งกระดูก ไม่ใช่แค่ยืนหยัด แต่เพื่ออยู่ร่วมกัน ตอนที่ 5 พิธีแห่งการฟื้นฟู หลังจากการเผชิญหน้ากับอินฟลมอทิสในข้อเท้า เหล่ากระดูกทั้งร่างกายต่างบาดเจ็บและเหนื่อยล้า แต่ไม่มีใครยอมล้ม กษัตริย์กะโหลก Skulius Rex ประกาศจัดพิธี การฟื้นฟูแห่งโครงสร้าง ณใจกลางไขกระดูก เพื่อรวมพลังจากทุกส่วนของร่างกาย ห้องโถงกลางส่องแสงจากแคลเซียมบริสุทธิ์ เหล่ากระดูกเดินทางมาจากทุกทิศ กระดูกนิ้วมือและนิ้วเท้าเต้นรำเป็นจังหวะแห่งการเคลื่อนไหว กระดูกซี่โครงร้องเพลงแห่งลมหายใจ กระดูกสันหลังยืนตระหง่านเป็นเสาแห่งความมั่นคง กระดูกสะโพกและข้อเข่าร่ายมนต์แห่งการเยียวยา ทันใดนั้นเสียงกลองจากไขกระดูกดังขึ้น เซลล์เม็ดเลือดขาว ไวเทีย ปรากฏตัวจากเส้นเลือดพร้อมกองทัพแห่งภูมิคุ้มกัน ข้าได้รับสัญญาณจากเจ้าหญิงแขนขวา ข้ามาเพื่อช่วยฟื้นฟูและปกป้องอาณาจักรจากเงาแห่งการอักเสบ กล้ามเนื้อผู้พิทักษ์ มัสคูลัว ย่างกรายเข้ามาอย่างสง่างาม ข้าจะโอบอุ้มพวกเจ้าไว้ ให้ทุกการเคลื่อนไหวกลับมาเป็นหนึ่งเดียว กษัตริย์กะโหลกยิ้มอย่างอ่อนโยน นี่คือสิ่งที่มนุษย์ไม่เคยเห็น แต่รู้สึกได้ทุกครั้งที่เขาฟื้นตัว
แสงแห่งโครงสร้างชีวิตส่องสว่างทั่วร่างกายอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะไม่มีรอยร้าว แต่เพราะทุกกระดูกเลือกจะรวมกันแม้มีรอยร้าว นี่คือความหมายของการยืนหยัด ตอนที่ 6 สภาแห่งแสง ณ ใจกลางไขกระดูก บัลลังก์ศีรษะส่องแสงเรืองรอง กษัตริย์กะโหลก Skelius Rex ประกาศเปิดสภาแห่งแสง เพื่อเฉลิมฉลองการรวมพลังของโครงสร้างชีวิต เหล่ากระดูกจากทุกส่วนของร่างกายเดินทางมาร่วมพิธี ได้แก่ กระดูกนิ้วมือและนิ้วเท้าแสดงการเต้นรำแห่งความยืดหยุ่น กระดูกซี่โครงบรรเลงบทเพลงแห่งลมหายใจ กระดูกสันหลังยืนตระหง่านเป็นเสาแห่งความมั่นคง กระดูกสะโพกและข้อเข่าร่ายมนต์แห่งการเยียวยา เซลล์เม็ดเลือดขาวและกล้ามเนื้อผู้พิทักษ์ Muscular เข้าร่วมพิธีด้วยความเคารพ พวกเจ้าคือโครงสร้างแห่งชีวิต ข้าจะอยู่เคียงข้างในทุกการเคลื่อนไหว กษัตริย์กะโหลกกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยน วันนี้เราไม่เพียงเฉลิมฉลองชัยชนะ แต่เราสร้างพันธสัญญาใหม่ ว่าจะไม่ปล่อยให้รอยร้าวกลายเป็นจุดจบอีกต่อไป ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากโพรงสมอง นักเวทสบ้าพาเทล่าเดอะซีเยอร์หลับตาและพึมพำ ข้าเห็นเงาใหม่ มันไม่ใช่การอักเสบ แต่มันคือความสับสนในสมอง ทุกสายตาหันไปยังยอดบัลลังก์ศีรษะ กษัตริย์กะโหลกเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนกล่าวอย่างหนักแน่น งั้นตอนต่อไปเราจะเดินทางเข้าสู่ดินแดนแห่งความคิด การเฉลิมฉลองจบลงด้วยแสงแห่งพันธสัญญา แต่การเดินทางครั้งใหม่เพิ่งเริ่มต้น ตอนที่ 7 เส้นทางสู่ดินแดนแห่งความคิด หลังพิธีเฉลิมฉลองในสภาแห่งแสง กษัตริย์กะโหลก เรียกประชุมลับอีกครั้ง นักเวทสบ้า เห็นเงาใหม่ มันอยู่ในสมองของเราเอง ตอนที่ 8 ดินแดนแห่งความฝัน หลังจากเผชิญหน้ากับดาวเฉดในดินแดนแห่งความคิด กษัตริย์กะโหลกหรือ Scullius Rex เรียกประชุมลับอีกครั้งในห้องโถงไขกระดูก เราต้องเดินทางลึกลงไปกว่านั้น สู่ดินแดนที่แม้แสงสัญญาณไฟฟ้ายังไม่กล้าเข้าไป นักเวทสบ้าพาเทล่าเดเซียหลับตาและพึมพำ มันคือดินแดนแห่งความฝันที่ซ่อนอยู่ในสมองส่วนลึก ที่มนุษย์ใช้หลบหนี ใช้สร้าง และบางครั้งใช้ลืม
ผู้นำการเดินทางครั้งนี้คือ เซลล์ประสาทนิวร็อกซ์ ผู้พิทักษ์ความทรงจำเมโมราและตัวละครใหม่ จินตนาการ ผู้มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงได้ตามอารมณ์ของมนุษย์ พวกเขาเดินทางผ่านเส้นใยประสาทที่พันกันเป็นม่านหมอก ผ่านภาพจำที่ไม่ชัดเจน ผ่านเสียงที่ไม่เคยพูดออกมา จนกระทั่งพบกับดินแดนแห่งความฝันที่ลอยอยู่กลางทะเลของสารสื่อประสาท ที่นั่นทุกสิ่งไม่มีรูปร่างตายตัว ภูเขาอาจกลายเป็นนก ความกลัวอาจกลายเป็นดอกไม้ และความหวังอาจซ่อนอยู่ในเงา Imaginel พูดด้วยเสียงที่เปลี่ยนไปตามจังหวะหัวใจของมนุษย์ ที่นี่คือที่ที่มนุษย์สร้างโลกของตัวเอง โดยไม่ต้องใช้กระดูกใดๆ เมโมรายิ้มอย่างอ่อนโยน แต่ถ้าไม่มีโครงสร้าง ความฝันก็จะลอยไปโดยไม่มีวันตื่น ทันใดนั้น เงาดำปรากฏขึ้นอีกครั้ง เฟียไมเออร์ เงาแห่งความกลัวที่เกิดจากฝันร้ายสะสม นิวร็อกซ์เตรียมส่งสัญญาณไฟฟ้า แต่อิมาจิเนลยกมือห้าม เจ้าต้องไม่สู้ด้วยตรรกะ แต่ด้วยความเข้าใจ การเดินทางในดินแดนแห่งความฝันเพิ่งเริ่มต้น และบางทีคำตอบการเยียวยาร่างกาย อาจอยู่ในสิ่งที่ไม่มีรูปร่างเลย
ตอนที่ 9 แสงที่ไม่เคยดับ ในดินแดนแห่งความฝันที่ลอยอยู่กลางทะเลสารสื่อประสาท ทุกสิ่งยังคงเปลี่ยนรูปร่างตามอารมณ์ของมนุษย์ เซลล์ประสาทนิวร็อกซ์ผู้พิทักษ์ความทรงจำเมโมราและจินตนาการอิมเมจิเนลยังคงเดินทางผ่านม่านหมอกของภาพจำและเสียงสะท้อน พวกเขาเดินทางผ่านฝันร้ายที่กลายเป็นเงา ผ่านความกลัวที่กลายเป็นกำแพง จนกระทั่งพบกับแสงอ่อนๆ ที่ส่องออกมาจากโพรงเล็กๆ ใต้ภูเขาความคิด Imaginel หยุดเดินทันที ข้าเคยเห็นแสงนี้ แต่ไม่เคยกล้าเข้าไป เมโมราหลับตาและพึมพำ มันคือความหวัง สิ่งที่มนุษย์ซ่อนไว้ในฝันดี เพื่อไม่ให้ใครทำร้าย นิวร็อกซ์ส่งสัญญาณไฟฟ้าเบาๆ เข้าไปในโพรง ทันใดนั้น แสงนั้นขยายออกเป็นรูปของเด็กคนหนึ่งที่กำลังหัวเราะในสวน ดอกไม้ลอยขึ้นจากพื้น ความอบอุ่นแผ่ไปทั่วดินแดนแห่งความฝัน เสียงหนึ่งดังขึ้นจากแสงนั้นว่า ข้าไม่ใช่พลัง ข้าไม่ใช่คำตอบ ข้าแค่เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์ยังอยากลุกขึ้นอีกครั้ง Imaginel น้ำตาไหลเป็นละอองแสง
เจ้าคือสิ่งที่ข้าสร้าง แต่ข้าไม่เคยเข้าใจเจ้าเลย เมโมรายิ้มอย่างอ่อนโยน เจ้าคือความหวัง และเจ้าคือสิ่งที่เราต้องนำกลับไปยังอาณาจักร ในขณะเดียวกัน กระดูกทั้งร่างกายเริ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใหม่ ไม่ใช่จากความเจ็บปวด แต่จากความตั้งใจของมนุษย์ที่จะลุกขึ้นอีกครั้ง แสงแห่งความหวังเริ่มแผ่ขยายไปทั่วอาณาจักร และนี่คือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูที่แท้จริง
ตอนที่ 10 การกลับมาของแสง หลังจากค้นพบความหวังที่หลบซ่อนอยู่ในฝันดีของมนุษย์ เซลล์ประสาทนิวโรล็อกซ์ผู้พิทักษ์ความทรงจำเมโมราและจินตนาการ Imaginal เดินทางกลับสู่ราชอาณาจักรกระดูก โดยนำแสงแห่งความหวังติดตัวมาด้วย เมื่อพวกเขาเข้าสู่ห้องโถงไขกระดูก แสงนั้นเริ่มแผ่ขยายไปทั่วร่างกาย กษัตริย์กะโหลก Scalius Rex ลุกขึ้นจากบัลลังก์ดวงตาเรืองแสงของพระองค์สั่นไหวด้วยความตื้นตัน นี่คือสิ่งที่เราขาดหายไป ไม่ใช่แคลเซียม ไม่ใช่การเคลื่อนไหว แต่คือความหมายของการลุกขึ้นอีกครั้ง เหล่ากระดูกทั้ง 20 อกตนเงียบงัน ก่อนจะค่อยๆ ยกตัวขึ้นทีละส่วน กระดูกสันหลังตั้งตรงขึ้นอย่างมั่นคง กระดูกแขนขวาและซ้ายยื่นออกไปเพื่อสัมผัสโลก กระดูกขาเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งใหม่ นักเวสบ้าพเทลล่าเดซีเยอร์ร่ายมนต์แห่งการฟื้นฟูครั้งสุดท้าย ด้วยแสงแห่งความหวัง ข้าขอปลุกพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ ทันใดนั้น มนุษย์ลืมตาขึ้นในโลกจริง เขายืดตัว สูดหายใจลึก และลุกขึ้นจากเตียงด้วยรอยยิ้มบางๆ ในอาณาจักรกระดูก เสียงกลองแห่งชีวิตดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อเตรียมรบ แต่เป็นการประกาศว่า ร่างกายนี้พร้อมจะใช้ชีวิตอีกครั้ง
ตอนที่ 11 เช้าวันใหม่แห่งชีวิต แสงแห่งความหวังที่ค้นพบในดินแดนแห่งความฝัน ถูกนำกลับสู่ราชอาณาจักรกระดูก กษัตริย์กะโหลก Skullus Rex ประกาศให้ทุกกระดูกเตรียมพร้อมรับการเคลื่อนไหวครั้งแรกของมนุษย์ในวันใหม่ เสียงกรองไขกระดูกดังขึ้นเบาๆ มุมมองจากกระดูกแต่ละส่วน Sir Vertebrae กระดูกสันหลัง รู้สึกถึงแรงดันที่ค่อยๆ เพิ่มขึ้น Lady Humerina เจ้าหญิงแขนขวา รู้สึกถึงการเหยียดแขน General Femur นายพลขาขวา เตรียมรับน้ำหนัก Phalango สายลับนิ้วมือ กระดิกเบาๆ Memora ผู้พิทักษ์ความทรงจำกระซิบ Imaginal จินตนาการลอยอยู่เหนือทุกกระดูก มนุษย์ลุกขึ้นจากเตียง สูดหายใจลึก ยืดตัว และเดินออกไปสู่โลก ในอาณาจักรกระดูก ทุกตนเฝ้ามองด้วยความเงียบงาม นี่ไม่ใช่แค่การเคลื่อนไหว แต่คือการเริ่มต้นใหม่ บทส่งท้าย เสียงสะท้อนจากโครงสร้าง เมื่อมนุษย์ลุกขึ้นอีกครั้งในเช้าวันใหม่ เหล่ากระดูกทั้ง 206 ตนในราชอาณาจักรเงียบงัน ไม่ใช่เพราะหมดแรง แต่เพราะกำลังฟังเสียงที่ไม่เคยได้ยินชัดเจนมาก่อน เสียงของชีวิตที่เลือกจะเดินต่อ กษัตริย์กะโหลกสกาเลียสเร็กซ์ยืนอยู่บนบัลลังก์ศีรษะ มองลงไปยังร่างกายที่เคลื่อนไหวอย่างมั่นคง เราไม่ใช่แค่โครงสร้าง เราเป็นความตั้งใจที่หล่อเลี้ยงการเคลื่อนไหว อัศวินกระดูกสันหลังเซอร์เบอร์ทิเบร กล่าวอย่างหนักแน่น แม้เราจะมีรอยร้าว แต่เราก็เลือกจะยืนหยัดร่วมกัน เจ้าหญิงแขนขวาเลดี้ฮิวมารีนายิ้มอ่อน ทุกสัมผัสของเราคือการเชื่อมโยงกับโลกภายนอก และกับหัวใจภายใน นักเวทสบ้าพอเทล่าเดอะซีเออร์หลับตาและพึมพำ ความเจ็บปวดไม่ใช่ศัตรู มันคือสัญญาณว่าชีวิตยังรู้สึก และในเงาอ่อนของห้องโถงไขกระดูก เสียงของสายลับนิ้วมือ ฟาลังโก ดังขึ้นเบาๆ ข้าเห็นทุกการเคลื่อนไหวเล็กๆ และข้ารู้ว่าทุกก้าวของมนุษย์ คือชัยชนะของพวกเรา ราชอาณาจักรกระดูกมิได้เป็นเพียงโครงสร้างที่รองรับร่างกาย แต่คือบทเรียนแห่งความร่วมมือ ความอดทน และความหวัง เพราะแม้จะมีรอยร้าว แต่เมื่อทุกส่วนเลือกจะรวมกัน ชีวิตก็จะเดินต่อไป